สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่างเอ็มเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามือใหม่ทุกท่านนะครับ มาเปลี่ยนยาง นอกในล้อหลัง ของฟีโน่นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เราเปลี่ยนถ้าเป็นฟีโน่มันจะมีสวิงอาร์มเลยนะครับ เราต้องถอดท่อด้วยนะครับ อันนี้คือผมจะให้ทุกคนดูนะครับ คันนี้มันไม่มีขาตั้งคู่นะครับ ถ้ามันไม่มีขาตั้งคู่ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องถอดท่อก่อนนะครับ ถอดท่อเสร็จแล้วก็ถอดพวกสวิงอาร์มอะไรต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็ถอดน็อตล้อก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะหาอะไรมารองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดท่อให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ทำให้ดูทีละขั้นตอนก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาถอดน็อตคอท่อกันนะครับ ใช้ตัวถีบเบอร์ 12 ก็ได้นะครับ แต่เนี่ยนิดนึงบางที อันนี้ผมทำให้ทุกคนดูแบบชัวร์ๆเลยนะครับ มือใหม่ ดูคลิปนี้คลิปเดียวทำได้นะครับ มันจะออกมา มีจะออกมากับเสาเลย มันไม่แน่นเกินนิดนึง เดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะใช้ปืนยิงเอา ตัวนี้ไม่ออกนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเดียว นี่นะครับน็อตตัวไหนที่มันไม่ออกนะครับไอ้ตัวนี้มันใช้ สำหรับ น็อตที่ว่าโหมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ มันไอ้ตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องหาพวกลูกบล็อกอะไรที่มันใหญ่นิดนึงนะครับ เราสวมใส่แบบนี้ แล้วก็หาอะไรตอกนิดนึง ตอนนี้เอาตัวนี้ออกไม่ได้นะครับทุกคนอีกตัวหนึ่งว่าโหเกลียวมันหวานนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีใหม่นะครับ คือผมจะถอดแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูก่อน ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่ มือใหม่ก็ทำได้เหมือนกัน ดูคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ก่อน มันน็อตข้างล่างมันเกลียวมันหวานนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาไปเปลี่ยนที่ไหนมาไม่รู้ เกลียวมันหวานไม่สามารถถอดได้นะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีใหม่เอา เรายกแรงก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวท่อเขาขาด ถ้ามันออกแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ยกประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้พอ แล้วก็หาผู้ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ลูกพี่มาช่วยกัน เดี๋ยวน็อตตัวนี้ผมจะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ มันออกไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ถ้าเป็นเจอแบบนี้ อันนี้ยังดีนะครับ ลูกค้าเขาเอาลวดทิ้งไว้ให้ ไม่งั้นยากยากกว่านี้ ผมเอาใส่ไว้แค่นั้นนะครับ โอเค ต้องทำแบบนี้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมงัดให้ทุกคนดู เปลี่ยนแผนใหม่นะครับทุกคน เอาท่อออกแบบนี้ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถเอาท่อออกได้นะครับ เพราะว่าคอท่อมันหวานนะครับ ต้องทำแบบนี้เลยนะครับทุกคน อย่างนี้ แล้วคอท่อไม่ออกนะครับ ตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการงัดให้ทุกคนดูนะครับ งัดยางขอบ 14 ทำยังไงไม่ให้เป็นรอย โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้ที่มันเป็นรอยมานี่รอยเขางัดมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยที่เรางัดนะครับ โอเค เอาตรงนี้ แล้วก็กดยางให้ลงขอบ บางทีมันไม่ค่อยชอบลงขอบ ลงขอบยากมาก เหยียบอย่างเดียวเลยผมว่า ยางไม่ลงขอบ ต้องทำแบบนี้ ถ้าเวลาเราเอามือกดแล้วมันไม่ลงขอบนะครับ เราต้องเอาเหล็กง่ายาง เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็เหยียบเอา สูตรอันนี้สูตรลงทีเดียวเลยนะครับ ทีเดียวลงเลย เสร็จแล้วเราก็หาอะไรรองนะครับ อันนี้เขางัดมาเองนะครับ น่าจะงัดเองหรือว่าให้ร้านงัดไม่แน่ใจนะครับ เป็นรอย มองเห็นหมดแล้ว <laughs> งัดแบบนี้ ยางนี้งัดง่ายมาก มันนิ่ม งัดแบบนี้นะครับ งัดแบบนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็เท้าเหยียบนิดนึง แล้วก็มือกดลง แบบนี้นะครับ ง่ายนิดเดียว คันนี้ ซื้อ ขาตั้งคู่ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็น็อตคอท่อก็ถอดออกไม่ได้นะครับ แล้วก็มือเราหลั่นออกแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมง่ายนิดเดียว แล้วผมจะมาแกะยางก่อนนะครับ ใช้เบอร์80 90นะครับเบอร์เริ่มของมันเลย ล้อหลัง80 90กำลังดีนะครับไม่หนัก ถ้าเป็น90 90มันหนักเกินนะครับ เราใช้ล้อหลัง80 90ล้อหน้าก็ใช้70 90นะครับทุกคน กำลังดีโอเคเดี๋ยวผมแกะยางก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมแกะยางเรียบร้อยนะครับยางนอกยางใน อันนี้ก็จะเป็น80 90เหมือนกันนะครับพี่ ก่อนที่เราจะใส่นะครับทุกคนแล้วก็มาเช็คดู ว่าเวลาเราใส่แบบนี้นะครับเราจะใส่แบบนี้แล้วก็ลูกศรมันก็จะชี้ไปแบบนี้นะครับถ้าเราใส่แบบนี้คือกลับลายนะครับกลับลาย เราต้องใส่ แบบนี้นะครับทุกคน ใส่แบบนี้เราต้องใส่แบบนี้นะครับลูกศรก็จะหันมาแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำมันทานิดนึงนะครับถ้าเราอยู่บ้านนอกเราก็เอาพวกแทบหรือว่าสไลด์ทานะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมด จริงๆถ้าเป็นแม็กแบบนี้เราไม่ต้องใส่ยางในก็ได้นะครับ ใส่เป็นยางเรื่อยๆเนาะ วิธีใส่ก็นะง่ายนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เสียบเข้าไป นิดนึง แล้วก็กดไป ถ้ามันไม่ลงแล้วก็เหลือก็ยางงัด ใส่ง่ายนะครับไม่ยาก โอเคหลังจากที่เราใส่ไป ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เอายางในใส่เข้าไป แล้วใส่ยางในก็เข่ากดไว้แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ แล้วก็มือดันเข้าไป แบบนี้นะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มือกดไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ เป็นเบอร์12นะครับตัวนี้ ก็จะให้มา2ตัวนะครับให้ใส่ข้างในตัวนึงข้างนอกตัวนึง แล้วก็ใส่แบบนี้ ส่วนแบบนี้นะครับถ้าเราอยากให้ใส่ง่ายเราก็เอาเท้ากดนะครับโทษที เท้ากดแบบนี้แล้วก็มือเราสอดแบบนี้นะครับ ใส่ง่ายมากไม่ยาก แค่นี้ก็ลงหมดแล้วนะครับ เวลาเรากดแล้วก็เอามือเรากดตรงนี้นะครับแล้วก็ มือกดข้างนึง ถ้าเราทำทุกวันมันก็จะมันง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้ามือใหม่ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ไม่เกินความสามารถของเรานะครับ ลงหมดแล้วไอ้ที่มันเปลี่ยนรอยพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ผมงัดนะครับทุกคน ก่อนหน้านี้ เพราะว่าที่ร้านเราจะใช้ตัวรองทุกครั้งนะครับเวลางัดล้อแม็ก โอเคเดี๋ยวผมมาเติมลมก่อนนะ เติมลมเราก็เน้นแข่งอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัววัด แล้วก็มาเช็คดูนะครับ ว่าขึ้นขอบไหม ถ้ามันขึ้นขอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน ใครเห็นเส้นใน ทุกคนเห็นเส้นตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ขึ้นขอบทั้งสองข้างนะครับ เติมลมอีกนิดนึง ล้อหลังเน้นแข็งนิดนึงนะครับ ว่ามันรับน้ำหนักเยอะหน่อย อันนี้เอาลมเป่าให้นิดนึงนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลัง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราใส่แล้วก็น้ำมันทานิดนึงนะครับ ทาแกนมัน วันหลังจะได้ถอดง่าย ว่าจะใส่ตัวนี้เลยนะครับ นิดนึง ไม่ ก็ถือว่าไม่ยากเลยดิ ก็ง่ายอยู่ เดี๋ยวจะไปงามหมด โอเค ยกให้ผมหน่อย โอเค เรียบร้อย โอเค โอเค ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาล็อกน็อตสวยงาม ก่อนที่เราจะใส่ แล้วก็น้ำมันทาหน่อยนะครับ นี่ตัวหลัง แบบนี้ ปึ๊บ โอเค ไหน ไหน
งั้นบอกเขาแถวเนี้ยผมเจอบ่อยนะเข็ม
<laughs>
ไม่มีขาตั้งคู่
เจอ วันนี้เจอสามคันนะ วันนี้วันเดียวเนี่ย มีขาตั้งคู่นะ โอเค เดี๋ยวเป็นอย่างนี้แล้วนะ เรียบร้อย
มีตัวเดียว
อันนะ
มีตัวเดียว
นี่มีตัวเดียว
โอ้
<laughs> น็อต DIY มีตัวเดียว โอเค เรียบร้อย ซื้อรถไม่มีขาตั้งคู่ลำบากหน่อยนะครับก่อนอยู่นี่ยังอยู่คนเดียวยิ่งลำบากนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน ที่มันเอาออกไม่ได้นะครับ ที่ผมไม่สามารถถอดท่อได้ ทุกคนเห็นตัวใน ตัวในนี่นะครับเอาออกไม่ได้นะครับ ออกได้แต่ตัวบน ตัวบนนี่ตัวเดียวนะครับ ออกได้แต่ตัวบนตัวเดียว แล้วก็น็อตท่อมีตัวเดียวนะครับนี่ ดูไม่ตรงเนี่ยใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่น็อตของมันนะครับ จริงๆจะเป็นน็อตแบบนี้เหมือนกัน ตัดแปลงมาหลายอย่าง แต่ก็แน่นอยู่นะครับ ได้อยู่ไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้นะครับ จุบเขาเป็นจุบเหลืองแล้วก็ใส่ให้กับเหมือนเดิม สำหรับวิธีเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ ที่ไม่มีขาตั้งคู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราไม่มี แบบนี้แล้วก็ใช้เป็น เก้าอี้ก็ได้นะครับ เก้าอี้ไม้ก็ได้ แต่ว่าต้องมีอีกคนหนึ่งช่วยจับนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรถมันจะล้มนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ